เดี๋ยวไว้พาไปดูบรรยากาศเบื้องหลังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนไปวันนี้เป็นไงคะพี่เต
ครับวันนี้พี่ก็ยังพูดน้อยๆเพราะเดี๋ยวกลัวจะแปลไม่ทัน คือตอนแรกอะจะเล่าสามทริปสรุปคือเล่าลาวได้แค่ครึ่งทริปหมดเวลาที่จริงอะถ้าเล่าลาวเต็มทริปบวกเชียงใหม่บวกภูเก็ตอะภูเก็ตสองสามวัน
เอางี้เลยว่าเปิดเดี่ยวไมโครโฟนได้ เอาละค่ะกลับมาอีกครั้งกับ vlog ประจำปีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ในงาน Birthday ของพี่เตตะวันปีนี้ สามสิบสี่ ขวบแล้วทุกคนดีใจมากได้กลับมาเป็นพิธีกรของพี่เตปีนี้ปีที่ สาม แล้ว นี่ค่ะ ปีนี้เป็นธีมแบบว่า Sunshine for you เป็นแบบว่าทานตะวงทานตะวันนะคะ ก็มีให้เลือกทุกสีเลยสีครีม สีเหลือง สีเขียว ให้หมดจุกๆไปเลย วันนี้บรรยากาศจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนพร้อมกันได้เลย อ่ะมาค่ะ ตอนนี้ก็มาเตรียมตัวอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ดิฉันมีผู้ช่วยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับ สองล้าน follower อ๋อยังล้านเอออู้
ยังยังล้านเจ็ดก่อน
ก็คือมาช่วยแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยถ่ายคลิปต่างๆใดๆก็รอดูได้เลยนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะเป็นผู้ช่วยพี่ปิวค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตรงเวที ซึ่งเราจะเข้าทางข้างหลัง เราไม่ได้เข้าทางข้างหน้าไป และนี่คือครัวมาสเตอร์เชฟ
ไม่ใช่ เรามาดู backdrop พี่เต อ่ะเดี๋ยวพี่ปิวจะมาซ้อมคิวนะคะเล็กน้อย
เธอคือทั้งหมดตรงเนี้ยคือหนึ่งพันแฟน
แป๊บหนึ่งนะขอขอแบบคูณห้าให้ดูเลยอะ เธอ เยอะมาก
หนึ่งพันคน
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะ นี่ค่ะ แล้วนี่ดู backdrop น่ารักไหม
ว้ายน่ารักอ่ะ ว้าย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เออไปฟงไปไฟ
เอออันนี้น่ารักมาก
ต่างๆเห็นไหมนี่ค่ะ เราก็เดินน็อกแน็กน็อกแน็กน็อกแน็กของเรามา
อืม
และนั่นคือที่ของดิฉันค่ะ
อ่ะ พาไปดูหน่อย
เดี๋ยวเราจะนั่งพูดคุยกับพี่เต ตรงนี้
อ่านั่งตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ เราจะนั่งพูดคุยกันตรงนี้ ซึ่งหลาย ๆ คนนะอาจจะไม่รู้ว่า เอ้ย เรามองลงไปข้างล่างแล้วเราเป็นยังไงใช่ไหมนี่ค่ะ
อืม
เรามีจอแบบนี้ด้วย
นี่อ๋อ
นี่
คือจอนี้ก็คือทำให้เราเห็นบรรยากาศข้างล่างถูกไหม
ปีที่แล้วตอนนี้เหมือนจะเห็นเป็น feel แบบเป็นไลฟ์เป็นอะไรด้วยให้เราเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเห็นตัวเอง
อ่า แบบไว้ ไว้ให้ทักทายแบบว่าแฟนๆที่ทางบ้านอะไรอย่างงี้ด้วย
ทุกคนอะไรอย่าง ก็บอกเลยว่ามองจากมุมเนี้ยเธอ ตื่นเต้นมากแม้ว่าจะเป็นปีที่สามแล้วที่มาทำกับพี่เตอะลองดูสิ
อืม
ถ้าทุกคนอยู่ตรงเนี้ยทุกคนไม่ตื่นเต้นหรอ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะ
เนี่ยอะ
นี่โหทุกคน อันนี้คือคูณห้าออกมาให้ดูนะเนี่ยพี่ปิว
คือแบบ
พิธีกรคือตื่นเต้นกว่าแฟนๆอีกค่ะเนี่ย
จริงค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบสามแล้ว
อืม
เดี๋ยวจริงๆแล้วแฟนๆ น่าจะเริ่มเข้ามาได้ประมาณบ่ายโมงครึ่งเพราะเราต้องเริ่ม
อืม
fill พื้นที่ให้เต็มนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณเตตะวันได้แต่งหน้าอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้ว
อืม
Oh my god Oh my god Oh my god และอีกหนึ่งไฮไลท์คือ วันนี้ถูก brief มาว่ามีแขกรับเชิญมาเซอร์ไพรส์พี่เตด้วย ปีนี้ทั้งหมด สาม คนนะ ก็คือมีพี่นิว มีพี่ออฟพี่กัน เออสามคนเลย
เออ
ซึ่งความพิเศษคือทุกคนจะ standby อยู่ที่นี่เลยจะอุใกล้มากค่ะคุณพี่
โอ้ย ห้องแห่งความลับไงพี่ปิว
ห้องแห่งความลับแต่ว่ายังไม่อยู่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าออกมาจากตรงนี้
เออ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ
ซึ่งพอจบตรงนี้ออกไปก็จะเป็นบริเวณในงานแล้วนี่เป็น
อ่ะ พี่ปิวพาทัวร์เลย พี่ปิวพาทัวร์เลย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับ backdrop กันนะทุกคน ไปกันเลยไปกันเลยไป เธอ
ให้ดูก่อนเร็ว
มันออกไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเขาปิดทางเอาไว้เป็นแบบนี้ ตึ้งอ่ะถ้าไม่ได้เราก็กลับไปทางเดิมนะคะทุกคนจำไว้เสมอว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ อุ๊ย เราเข้าทางนี้ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ ปิดทุกทางค่ะ งั้นเราก็ต้องกลับทางเดิมนะคะ เจอกันที่ backdrop เลยนะทุกคนไป และวันนี้อยู่กับ translator ของเราในงานอีเวนต์วันนี้นะคะ เออ เป็นไงล่ะ งานที่ challenge สุดในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจริง
ปีนี้เรามาแบบในบทบาทที่เราจะต้องช่วยพิมพ์ให้ทุกคนออกทางนี้ เราเดินอยู่แล้วเราออกไม่ถูกนะคะอ่ะน้องมินพาเราไปหน่อยสิคะว่าเราไปทางไหนถูกต้อง เดี๋ยวเราเราจะไปห้องพักนะคะทุกคน นี่เลยไปค่ะ งงมากแต่อย่างเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวไว้พาไปดูบรรยากาศเบื้องหลังว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนไปหลักๆก็เดี๋ยวเนี่ยอัปเดตสถานการณ์กันว่าเป็นยังไงบ้างอาจจะเล่าเป็นทริปลาวก็ได้หรือพี่เต้อยากเล่าทริปไหน
เดินเดินรวมๆแล้ว
อาจจะรวมๆ feel feel ได้เลย ไม่เพราะเราเราเราไม่ควบคุมอยู่แล้วหมายถึงว่าเราจะปล่อย
มันนึกไม่ออกอ่ะ
ต้องบอกว่าดิฉันชอบมากดิฉันเป็นพิธีกรทุกงานพิธีกรงานนี้บางมากไม่มีอะไรเลย
พร้อมไหมครับพี่ปิว
พร้อมก็ได้ค่ะ แต่ลืมถามว่าแล้วถ้าพี่เตพร้อมฉันต้องดูใครฉันต้องสังเกตใครว่าพี่เตพร้อมแล้วสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่งานวันนี้นะคะโอ้
น้องมินคนแปลก็พร้อมสุด
my god ดีใจที่ได้เจอทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานนะคะ เตตะวัน สามสิบสี่ Birthday วันนี้เรามี Charity ด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนรอเลยว่าวันนี้การเปิดตัวเตตะวันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน อย่างที่บอกเลยคือด้วยความที่เราจัดที่นี่เนี่ยเป็นปีที่สองแล้วเนาะเราก็อยากจะสร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคน การเปิดตัวเป็นหนึ่งในความตื่นเต้นที่ทุกคนจะได้เจอ และต้องบอกว่าปีนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่ช่วงที่เรามีการพูดคุย หรือว่าช่วงที่เรารันกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีให้พี่เตเนี่ยมีความใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นด้วย ก็อาจจะมีกิจกรรมที่ให้บางท่านหรือหลายๆท่านอาจจะได้มีความใกล้ชิดมากขึ้นนั่นเองนะคะยังไงล่ะ เออ นี่แหละ เห็นไหมล่ะ อะไรใหม่ๆ เออ อ่ะ photo booth สักหนึ่งทีมา
Photo booth.
อ่ะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสาม
มองกล้องผิด
ผิดผิดกล้องค่ะพี่เตผิดกล้องขออีกทีอ่ะ
One more time.
เออแชะนี่แหละนี่แหละ เออสามสิบสี่ไงเห็นไหมล่ะ เอออ่าละจะนี้อ่า
Test test.
สวัสดีค่ะ และไปที่โอ้ยได้รูปพอดีเลยเห็นไหมล่ะ
อ่ะยังยังไม่จบ
ยัง
ไปไหนพี่เตไปไหนคะ
และและ
เอ้
และมาแล้วค่ะขอเสียงให้กับพี่เตตะวันหน่อยค่ะ
เอ้ย Have some noise for พี่เตค่ะ
และยินดีต้อนรับพี่เตตะวันค่ะ
Welcome พี่เต on stage.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนเลยครับทำตัวเหมือนอยู่บ้านเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มิติใหม่อีกแล้ว อะไรใหม่ๆศิลปินเชิญดิฉันนั่งก่อนเลย อย่างแรกก่อนก่อนที่เราจะพูดถึงอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น อยากรู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เออมาอัปเดตกันหน่อยนี่แบบว่ามาพูดคุยกับพี่เตปีนี้ปีที่สามแล้วเหมือนได้มาอัปเดตกันแบบปีละครั้งมาเจอกัน
อ่ะทุกคนคิดว่าช่วงนี้จะเป็นไงบ้างโอเคสบายดีไหมคิดว่าสบายดีไหมดีนะก็รู้สึกว่าได้ทำตามที่ที่ต้องการตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างหนึ่งคือก็เดินให้ช้าลงแล้วก็ดูแบบเหมือนลงรายละเอียดกับสิ่งที่ทำให้มากขึ้นมีเวลาพักอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเดือนเดือนกรกฎาคมในปีนี้เป็นเดือนแรกที่ได้รู้สึกว่าแบบมีได้ลางานไปแล้วก็แบบได้พักได้ทำอะไรที่แบบเออเป็นการพักบ้างมากขึ้นเลยก็รู้สึกว่าดีครับตอนนี้เป็นช่วงที่มีความสุขแล้วก็เป็นการพักที่มีการเตรียมตัวแบบทำโปรเจกต์ใหญ่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคะ
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากแบบขอบคุณทุกคนมากๆที่มาแบบเหมือนเติมเต็มเตเตเป็นคนที่เหมือนแบบเพื่อนๆจะรู้ว่าเหมือนแบบเราจะชอบบางทีไปทำอะไรคนเดียวได้หรือสถานการณ์มันมันทำให้เรามีเพื่อนหรือมีใครไปทำอะไรด้วยเยอะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วลึกๆอะเราอยู่คนเดียวของเราได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นอะชีวิตเตมันจะแบบไม่สดใสเท่าไหร่เลยคือมันมันอยู่ได้มันมันอยู่เป็น nature ของเตตั้งแต่เด็กคือเตจะแบบเป็นเด็กที่เล่นคนเดียวเล่นแต่กองดินกองทรายของเตไปอะไรเงี้ยแต่พอเตโตมาแล้ววันนี้ถึงวันนี้เตแบบทุกๆวันเกิดหรือในทุกๆวันโดยเฉพาะวันเกิดเป็นพิเศษอะ เตได้รับคำอวยพรแล้วความรักจากแบบทุกคนอย่างเงี้ยเยอะมากจนมันแบบมัน overwhelm แบบสุดๆเลยอะแต่ว่าลึกๆที่เตอยู่คนเดียวแต่ลึกๆมันมันจะมี ความรู้สึกว่าเราเหมือนเคว้งคว้างนิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนทำให้ความรู้สึกนั้นมันไม่มีเลยเตเหมือนมีทุกคนเป็นแบบมีทั้งพี่มีทั้งน้องมีทั้ง พ่อแม่พี่น้องหรือแบบทุกคนที่แบบเออมามาทำให้ชีวิตเรามันมันสดใสที่ทุกคนบอกเราแบบเป็นความสดใสให้ทุกคนคือทุกคนน่ะมาทำให้เราก่อนเราถึงสดใสแบบนี้ได้อะไรเงี้ยขอให้ครอบครัวเล็กๆของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็พร้อมที่จะแชร์แบบพลังงานดีๆสิ่งดีๆให้กับกันเสมอนะครับจะบอกว่า ดีใจมากๆแล้วก็ appreciate กับทุกความรักทุกคำอวยพรทุกของขวัญที่ทุกคนให้เตมากๆขอให้ทุกคนมีสิ่งนั้นกลับไปเหมือนที่ที่อวยพรให้เตอะกลับไปเป็นอีกหลายๆเท่า ทุกคนไม่ต้องห่วงเตเลยอยากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองให้ดีดูแลคนรอบข้างให้ดีแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่มาหาเตเตแบบอยู่ตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยเตจะคอยมา space มาอะไรคุยกับทุกคนเพื่อให้ทุกคนไม่เหงาตัวและให้เตไม่เหงาเหมือนกันขอบคุณที่มาเป็นแบบครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดของเตนะครับขอบคุณมากๆครับ
ต่อไปวันนี้ค่ะเราจะจบวันนี้ด้วยภาพทรงความทรงจำดีๆเนาะเดี๋ยวเราไปบันทึกภาพกับทุกๆคนหน่อยดีกว่า วันนี้เป็นไงคะพี่เต
ครับวันนี้พี่ก็ยังพูดน้อยๆเพราะเดี๋ยวกลัวจะแปลไม่ทัน
ร้องไห้เลย
วันนี้สนุกไหมสนุกไหม
ขอบคุณสนุกมากขอบคุณทุกคนมากๆที่มาช่วยกันวันนี้ พี่คนเดียวไม่รอดแน่นอนขอบคุณมาก
ดีใจมากๆคือแบบว่าได้มาช่วยพี่เตปีที่สามแล้วดีใจมาก
มาอีกนะปีหน้ามานะ
เอ้ยมาอีกมาอีกมาอีก อ่าแล้วค่ะโอ้พี่เต
ขอบคุณนะครับคุณวี ขอบคุณมากคือเป็นทุกครั้งที่มีงานวันเกิดแล้วมาช่วยกันเนี่ยอุ่นใจมากถึงไม่มีสคริปต์เครียดแค่นิดเดียวแต่รู้สึกว่าเราจะช่วยผ่านกันไปได้
คืออยากให้ทุก
สคริปต์มันน้อยมาก
อยากให้ทุกคนรู้คือมันเป็น sequence จริงๆแล้วก็เป็นแค่คำถามอะไรเงี้ยซึ่งแบบต้องบอกว่าเตรียมตัวเยอะมากแล้วจริงๆถามพี่เตว่าพี่เตอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
แต่ก็บอกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไรแต่พอของจริงกูพูดไม่หยุดเลย ลาวสิคือตอนแรกอาจจะเล่าสามทริปสรุปคือเล่าลาวได้แค่ครึ่งทริปหมดเวลาที่จริงอะถ้าเล่าลาวเต็มทริปบวกเชียงใหม่บวกภูเก็ตอะภูเก็ตสองสามวัน
เอางี้เลยว่าเปิดเดี่ยวไมโครโฟนได้
พี่เตต้องมี stand-up comedy แล้วแหละ
ต้องมี stand-up ไม่ใช่ stand-up comedy ด้วยเธอคือมันแบบมันเล่นจริงอ่ะอย่างแรกเลยต้องอ่ะจริงๆคือเมื่อกี้พูดบนเวทีทั้งหมดเนอะคืออยากอยากขอบคุณที่แบบ
ขอบคุณมากขอบคุณเหมือนกัน
เป็นพี่ที่น่ารักเสมอในทุกๆ ครั้งที่ได้มาทำงานอะไรเงี้ยคือแบบว่าเอาจริงคือตอนที่ทีมทักไปนี่ตอบตกลงคือตอนแรกเขาทักมาสองวันด้วยว่าเป็นวันนี้หรือวันนี้
หมายถึงจัดงานวันเกิดสองวันเลยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบยังไม่ได้เคาะวันก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ขอล็อกไว้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแบบว่าล็อกเลย แล้ววันนี้คือวันที่ทุกคนจัดอีเวนต์ฉ่ำมาก
เออใช่วันนี้วันนี้อีเวนต์ฉ่ำมาก
วันนี้จัดอีเวนต์ฉ่ำมาก
ก็เพื่อนหลายคนตอนแรกจะมาก็บอกว่ามาไม่ได้มีอีเวนต์อะไรเงี้ย
จริงนั่นแหละแต่ว่าดิฉัน เลือกแล้วว่าดิฉันจะมาปีที่สาม
ใช่เขา เพลงชอบแบบนี้เขาบอกว่าคนนี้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  <laughs> ต้องคนนี้คนนี้
นี่แหละนะคะ ก็ขอให้พี่เตมีความสุขมากๆสามสิบสี่ขวบนี้นะคะ
ขอบคุณฮะ
ก็ถ้าปีหน้าจัดตรงไหนยังไงทีมงานก็ฝากด้วย ถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยวันนี้มาในงานหรือดูผ่านไลน์รู้สึกว่าเอ้ยพิธีกรน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาอีกทีมมาจะได้แคปไปบอกเขาว่าเออ
ได้ ปีหน้าอาจจะมีจัดต่างประเทศ
เออ
แต่ถ้าจัดต่างประเทศอาจจะเป็นพิธีกรคนอื่นพูดเล่นพูดเล่นจัดที่นี่จัดเหมือนเดิมแหละแล้วก็ทีมเนี้ยแหละอ๋อ
ถูกนะคะ
นะสิ <laughs> จัดต่างประเทศ
อ่ะนั่นแหละทุกคนก็ขอให้ทุกคน happy กับงานวันนี้นะคะแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
อวยพรพี่เตในคลิปนี้ได้ เลย
ขอบคุณครับ